ยื้อไปไหนอ่ะ
อ้าว
อ่ะ
อืม
ยิงตายเลย
อันนี้มั้ง
อืมอันนี้อ่ะ
อัน
ยิง
อันนี้ด้วย
นี้ก็เอาอันนี้ด้วย
เพราะอีกข้างไม่มีอ่ะโอ้มินไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
โอ้โหพวกนี้ ไม่นอนจริงอ่ะ
โอ้มันไม่ไม่มีฐานเลยเนี่ย
จ๊ะเอ๋นี่ใครเนี่ย อันนี้น้องของขวัญ
จะเอ๋มาแล้วจะเอ๋มาแล้วเร็วเร็วจะเอ๋น้องมาแล้ว
ซาลาเปา จ๊ะเอ๋
จะอี จะอี จะอี
แล้วเดี๋ยวก็ เป่าพัดลมเป่าหน่อยให้ไฟมันลุกโชติช่วงชัชวาลใช่ไหมล่ะ
อีน้อง อีน้อง
โอ้โหนี่เป็น
ท็อปจะถ่ายตอนที่เขาใส่ถ่านทำไม
ถ่ายหมดเลยนะจริงมันพวกนี้พวกสตอรี่นะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนมองข้าม
บื้นใจ
เข้มงวดมาก
ก่อนก่อนที่ปลาจะสุกเนี่ย
ปุ้ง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 
มันต้องมีขั้นตอนไง
ตายเลย
นะ
แดงแล้ว
พอมันได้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 ลมเข้ามาเนี่ยอ่า
พอแล้ว เอาอันนี้เอากุ้งนี่
ไฟก็ติดขึ้น
อืม
อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะนี่คือชาวบ้านนะครับ
ไปเลยจะไปพัดเตานู้นอ่ะ
หมอตอนนี้
ไม่ต้องพัด
เดี๋ยวมันค่อยๆสุกไหม้เองมันก็
ไฟมันแรงมันก็ไหม้หรอกปลา
ร้อน
มองแมวด้วยนะ
ไฟอ่อนๆย่างเดี๋ยวมันก็ ดูที่
โลกระวังซ้ายมือ
ไปไปดูที่ไป ไป บอกไปที่ ไป อย่าทำ อย่าอย่าอย่า
อย่าเล่น
โอ้ใช้ได้เนี่ย แต่เหมือนมีขาวๆด้วยนะพี่พี่เมย์สแกนดูแล้วมั้งไม่รู้ดิ
ไหน
อาจจะได้แต่พี่เมย์บอกว่ามันแห้งเนี่ยมัน เปลือกไม่ออก
นั่งเฉยเลยนะนั่งเฉยเลยนะ
จัดจานจัดจาน
เออเออวางให้เรียบร้อยแบบนั่นหน่อยแหม
ก่อนจะเตะหน้าเอาเลย
อันนี้ดำ
เออวางมันดูแบบ
เฮ้ยอันนี้ ยังไม่ได้
น่ากินหน่อย
ได้แล้วมั้ง
ตอนนี้ก็จะหนึ่งชั่วโมงแล้วครับเรายังไม่ได้รับประทานกันเลยนะ
ใครวะ ไปใครมาวะจะมาจัดอีกไหม
ทำอาหารต้องใช้เวลา
อ่าเยี่ยมไปเลย
เนี่ย
เดี๋ยว
คำพูดคำจา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบเห็นอยู่ขวามือครับเชฟใหญ่กำลังปรุงอะไรอยู่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้
เชฟใหญ่
เชฟใหญ่ครับผม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้ม
จิ้ม
อ่าน้ำจิ้มนี่เป็นหัวใจเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ค่ะ
อืม
ขี้ใจนะ ขี้ใจนะ เอา
โอ้
ทุกกบ
คอหักแล้วมั้ง
ทุกกบ
น้ำไม่แกมา
ไอตัวอะไรนี่นี่นี่
อืม
นี่ โอ้ย ดื้อเลยโอ้ย
กุ้งพวกนี้นี่ดีนะได้รับการฝึกมาดีมากเลยนะ
เหนื่อยโอ้ยอยากจะเหนื่อย
เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
เหนื่อย เหนื่อยแล้วจะดิ้นทำไม
กุ้งไหม
ตัวเหนียวอีกแล้วน่ะ
หืม
กุ้งไหม
มันไม่เปลือกมั้ง
ไม่เปลือกกันแหละเจ๊
ไม่ได้ดื้อที่ไปอยู่พุ่นน่ะ ฮะ
รู้ว่าไอ้ไอ้ปลายอากาศย่างหมดกะว่ากักพิมินไงรู้
เออปลายไม่ให้พี่เลยอ่ะ
<laughs> ดูก็รู้เนี่ย
ปลาหมึกไหนปลาหมึกยังไม่ได้ย่างนะ
ปลายอ่ะโอ้โห
โอ้ยกักเลย
จะไปขึ้นทำไมล่ะสูงอ่ะอ่ะยังยังยังมัน
สุกหรือเปล่า สุก เหรอ เออ
เอาเล่นเล่นเล่นให้น้องดูดิ
เดี๋ยวจัดการ
และตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่ง
แบ่งให้สามตัว
ให้น้อง
เหลือสามตัวตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ไปชนทำไมอ่ะ
สำหรับการ
ย่าง
ย่างกุ้งการประกอบอาหาร
ชอบทำอะไร
ไม่ไปนะไม่ไปนะ น้องไปกินนมไม่ไป
อันนี้คือปลาตัวที่หนึ่งนะ ไอที่เห็นไม่ไหม้คือข้างนอกแต่ข้างในนี่เนื้อสวยเลย
ไม่
เนื้อมัน
เอาเอาช้อนมาเก็บ
เนี่ย
นะถือช้อนให้
ไหน อะหยิบช้อนมา
ได้เหรอ
อย่าหมุนนั่งลงนั่งลง
โป้งไม่ต้องมายุ่งกัน
เดี๋ยวเขาไม่เอาน้ำแข็งให้อีกดอกไป
อันนี้กุ้งย่างเสร็จแล้ว
แต่มาลากอาไหม
อ่า ลองไปลอง ไปลองแหวะแหวะ
ไม่เอาน้ำแข็งให้โป้งไม่ต้องมายุ่งกัน
ตรงนี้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  นี่นี่มา
เขาล็อกข้างๆแล้วก็เปิดขึ้นมา
นี่
ไม่
โอ้นี่นี่ไง
ล้อข้าง
ไหนข้างไหนอะ
ๆเนี่ย
นี่ไงเนื้อสวยอยู่ นี่ไงเมื่อกี้เจอแล้วได้แล้ว
นั่นแหละล็อกข้างๆแล้วก็เปิด เปิดมันขึ้น
เปิดไงอะ
เปิดหนังลอกหนังมันขึ้นไง
โอ้โหมันอยู่ฝั่งนี้เนาะ โอ้ยเนื้อได้อยู่สวยสวย สวย ได้แล้วไปได้แล้วนี่ไงเนี่ยได้แล้ว
ไม่แล้วลอกเฉพาะหนัง
ไหนพอละได้ละไหนดูดิ ไม่ร้อนเหรอเออเออเออนั่นน่ะโอเคงดงามครับงดงาม โอ้โหเนื้อสวยๆนวลนวลนวลนิ่มๆเลย ได้ได้โอเคพอ พอละ โอ้กลิ่นหอมเลยกลิ่นหอมเลยไปชิมดิ
มันอาจจะลอกไม่ออกเพราะว่ามันไหม้
เอาช้อนช้อนตักเป็นไง
ไม่รู้รสชาติไม่รู้รสชาติ
โอ้ รู้รสชาติอีก
มันหน่อยนึง มันตักไม่ขึ้น
อ่าเรียบร้อยนะครับเมนูที่เต่าทำเกือบสองชั่วโมง อันนี้ก็ยำ ยำกุ้งยำปลาหมึก อันนู้นก็ กุ้งย่างอันนี้ก็ผักอันนี้ก็ผักอันนี้น้ำจิ้ม
มันสุกแล้วมั้ง
หอยก็มีอ่ะฮะ สุกแล้วมาเลยมา
มันกรอบใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าอันนี้มันยังไม่สุกแล้วมันบอก
นี่คือภัตตาคารบ้านทุ่ง
พี่เมียออก
เอาจีนทัพพีมาด้วย
ไปนู่น
เอาไม่เห็น
ไม่ มันเหลือเยอะมาตอนนี้
เอา
อ่ะใครอีกมา
หนู ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อ่ะ
มันกินไม่เยอะกันหรอกพวกนั้นอ่ะ อ่ะ นี่ช้อน
แล้ว
เอาช้อน เอาช้อน
อะไรอ่ะ
หาถุงมาใส่ขยะ
อืม
ใครอีกอ่ะ
ขาวไง
ขาวอ่ะ
จะไป
เดี๋ยวหนูเก็บไป
เก็บมาเก็บมามิ
นี่ไงได้ไหม ตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะจ๊ะ
ไอ้มิวมันกินหรือเปล่าเนี่ยมิวอ่ะ
มันกินหอยอยู่
เออให้มันกินนะช่างมัน
กินเลยนะ
อืม
ทยอยเลยนะ
กินเลย
อย่าไม่ต้อง
เออ
กินเลยไม่ต้องรอ
จะมีถุงใส่หอยใส่เปลือกหอยไหม
ลูกแปลมา
มิว มิว ปล่อย
ถุงมีไหมล่ะ
ไปเอาถุงใส่เปลือกหอยมา
มิวปล่อย ปล่อยก่อน เออ ปล่อยก่อน
ถุงในแพ็คเนี่ยข้างบนหลังตู้อ่ะ
อืม มา
เอามาสองถุงสิลูก
เฮ้ย
เอ้า
อืม เยี่ยม
พี่มิวอะ พี่มิวอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่กินได้อยู่
นี่ไง
ใกล้แล้วกินได้อยู่นี่ก็มี
นี่อันนี้ยังมีอยู่
ไม่เป็นไร
นี่ก็มี
ดูมันเอาหอยมาก่อน